ทริปวันหยุดสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมทริปนี้เป็นทริปเที่ยวและก็ทริปทำบุญด้วยกันเลยนะคะทุกคน อันนี้คือระหว่างทางไปทำบุญนะคะทุกคนคือวิวข้างทางเป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยอะทุกคนคือฮิวใจสุดๆอะทุกคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะพากันไปที่ไหน เราพากันไปที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะทุกคน ตามมาเลยค่ะ ถึงแล้วจ้า วัดพระธาตุสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนพอมาถึงนะคะ เราก็มาหยิบดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ไปไหว้สักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะขึ้นไปองค์พระธาตุกันนะคะ ทุกคนพอขึ้นมาข้างบนนะคะ อันนี้คือวิวรอบๆของอำเภอเขาวงนะคะ ทุกคนคือสวยงามมากๆค่ะและนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เรามาไหว้สักการะนะคะ เป็นองค์พญานาคองค์ดำนะคะ ทุกคนคือใครมาก็ต้องได้มาไหว้นะคะ และที่ต่อไปที่จะพาทุกคนไปสักการะนะคะ เป็นรูปปั้นองค์เหมือนของปู่ศิลานะคะ ทุกคนตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพอมาถึงนะคะเราก็มาหยิบเอาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ทุกคน เพื่อไปไหว้สักการะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ ทุกคนพี่ปันก็ชำนาญและก็เชี่ยวชาญเป็นอย่างมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ตามพี่ปั้นไปเลยจ้า คนก็เยอะอยู่นะ พอมาถึงนะคะก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะ อยากได้อะไรก็ขอให้ได้ อยากมีอะไรก็ขอให้มีนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะพี่ปั้นก็พามาที่คาเฟ่เลยค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ใจกลางนาคาเฟ่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะทุกคน วิวเขาคือดีสุดๆเลยนะคะทุกคน นี่เป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ คนก็ไม่เยอะ มีน้ำพุตรงกลางนาด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มากินไอติมกันเลยค่ะ ไอติมราคาแค่ 99 บาทเองนะคะ ทุกคนราคาไม่แพงค่ะ จับต้องได้รสชาติก็อร่อยค่ะ หลังจากที่เราตะเวนทำบุญกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาพักใจกันที่ใจกลางนาคาเฟ่นะคะ ทุกคนตามมาเลยนะคะ ทุกคนตามมาตามมา